สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่ Stick Battle อีกครั้งแต่คราวนี้เกมจะอัปเดตนะครับเหลือประมาณอีกเจ็ดนาที เราไปของครบก่อนตอนนี้ถึงใกล้จะอัปเดตแล้วนะฮะ ตอนนี้อันดับแรกคือสิ่งที่ผมเจอก็คือสิ่งนี้นะฮะเข้าไปเลย โอ้ ปังโกโก้พัน เรียบร้อยไปกันกินไป ไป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  ไปเล่นกันเลย ว่าแต่สิ่งที่เราควรทำคืออะไรอ้อศัตรูอยู่นู่น ไอเฉพาะผู้หญิงคนนั้น ยิงมันตกคลอง นอกจากนั้นจะมีใคร ไม่ได้ นอกจาก คนที่อยากจะจ้องกินเรา ดิส เพลงทาโก้มาแล้วนะฮะ โอ้โห หรือเปล่า ฟัง อะไรนะอ๋อดิสโก้ ดิสโก้นะฮะ ไปไป ไปลุยกัน ปัง อ่า เสร็จแล้วเตรียมตัว ไปลุย ทาโก้บุกเมืองนะฮะบุกแมปแล้วอ้าวอ้าวอ้าวกระสุนไม่ติด อะไรเนี่ย ไปไปเออ อะไรโอ้โหลำโพง อ้าวอ้าวยิงไม่โดนวิ่งดีกว่า ไปไปลุยกันไปไป อึ๊บปัง ไปไกลก็ไปไกล
It's raining
อ่าอาวุธอาวุธ กากเกินไป แม้จะอยู่ยาวแต่มันมันกากมากเลยผมมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเคยเล่นแบบนี้นะฮะแล้วก็ เอาไม้ยาวยิงโอ้โห คือทีมผู้เล่นจนจนต่อเนื่องยี่สิบเอ็ด โอเค โอ้ ไอแคนดี้โฟเซลห้าสิบสี่พอ ร้อยทาโก้จบลง เออห้านาทีแล้วห้านาทีห้านาที โอ้ยเอาอย่างนี้มันมันค้างเกินไปเนื่องจากอัปเดตระบบเยอะ ใช่ระบบมันเยอะโอ้ยโอ้ยอย่าตกโอ้ ไปลุยกัน ไปลุยไปเลย เรียบร้อย นี่ไงว่าและล่วงเลย นี่ กินก่อนไปก่อน เหยื่อล่อ เหยื่อล่อ ไม่มีอะไรกินใช่ไหม อ้า ฮูฮ่าฮ่าฮ่า เอาดีเอาดี เอาดี เฮ้ย อยู่ไหมนะ ไป นอนหลับ โอ้นี่ไงว่าแล้ว เรียบร้อยเอาไม่แทงอ่ะเอา อย่าอย่าค้างนะอย่าค้างนะอย่าค้างนะ เอาเอายังไงดีเล่นต่อเล่นต่อ มามาเล่นกันต่อ ไป ปังอย่ามายุ่งโอเคไปตัดต้นไม้ต่อ แนวเกมอัปเดตแล้วนะอะเกมอัปเดตแล้ว โอเค ไปมาเล่นต่อเล่นกันต่อ เล่นกันต่อโอเคดูเหมือนว่าใครบางคนเขาใจมานะฮะ อัปเดตแล้วอีกไม่นานเกมจะอัปเดต มันมันกลัวกระสุนนะ มา โอ้ โอ้ What the heck ส่งเสริมอาหารให้แก่เยาวชน เลย นี่ไงตัวนั้นนะ จัง เอาบักอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบักเยอะจังเฮ้ย เออัปเดตแล้ว โอ้ เอ เข้า โอ้โหดูเหมือนว่าผู้เล่นเต็มไปหมดเลยเต็มจริงๆ อย่ากันเหรอเอานายตาเข้ามาเหมือนเดิม เข้า ดูเหมือนว่าอะไรเปลี่ยนไป